เสียงฝีเท้าของชายผู้ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในเมืองหยุดลงกลางทางเท้ารถหรูจอดนิ่งผู้คนเดินผ่านไปมาไม่มีใครรู้ว่าชายที่ทุกคนเคยเห็นในข่าวกำลังยืนตัวสั่นน้ำตาไหลอาบหน้า เพราะในวินาทีนั้นเขาเพิ่งรู้ความจริงว่าผู้หญิงที่เขาเคยทอดทิ้งไปกำลังพิการและเลี้ยงดูลูกของเขาเพียงลำพังมานานถึง16 ปี เขาทรุดลงบนถนนไม่สนภาพลักษณ์ไม่สนสายตาใคร เพราะหัวใจของเขากำลังแตกสลาย กริชไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งชีวิตของเขาจะหยุดอยู่ตรงทางเท้าแคบๆสายนี้ ถนนเส้นนี้ ไม่ใช่ถนนของคนรวยไม่ใช่ย่านธุรกิจ ไม่มีกระจกสะท้อนความสำเร็จมีเพียงร้านเก่าบ้านเช่าโทรมและกลิ่นชีวิตของคนธรรมดา เขามาที่นี่เพราะการประชุมถูกยกเลิกกระทันหันคนขับรถแนะนำให้เลี่ยงรถติด แต่สิ่งที่เขาไม่คิดว่า จะเจอคือภาพผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าร้านซ่อมจักรยานร่างกายครึ่งหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นมือซ้าย ถือผ้าคีริ้วมือขวาประคองเด็กชายตัวเล็กที่กำลังทำการบ้านอยู่บนลังไม้ เสียงเด็กดังใส แม่ครับข้อนี้ผมทำถูกไหม ผู้หญิงคนนั้นยิ้มแม้ใบหน้าจะซีดและมีร่องรอยความเหนื่อยล้า ลูกเก่งมากแม่ภูมิใจ กริชเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอกเขาจำเสียงนั้น ได้จำรอยยิ้มอ่อนโยนนั้นได้แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พิมพ์ เสียงเขาหลุดออกมาเบาๆ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตาที่เคยสดใสเบิกกว้างเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความนิ่งเฉยคุณกริชไม่มีความดีใจไม่มีความโกรธมีเพียงความห่างเหินที่เจ็บยิ่งกว่าคำด่าใดๆ เด็กชายมองหน้ากริชสลับกับแม่ แม่ครับเขาเป็นใคร พิมพ์กลืนน้ำลาย คนรู้จักเก่า คำว่าคนรู้จักเก่าแทงใจ เขาจนแทบยืนไม่อยู่ กริชมองลงไปที่ขาของเธอ ขาข้างหนึ่งลีบเล็กผิดรูปเขาไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไม่เคยถาม เพราะในวันที่เขาจากไปเขาเลือกจะไม่หันกลับมาอีก เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เขาถามเสียงสั่น พิมพ์ยิ้มบางๆ อุบัติเหตุหลังคุณไปได้ไม่นาน เขาอยากถามต่ออยากรู้ทุกอย่าง แต่ภาพเด็กชายตรงหน้าดึงสายตาเขาไว้ใบหน้าคมดวงตาคู่เดียวกับเขาในวัยเด็ก เขาอายุเท่าไหร่ กริชถามทั้งที่คำตอบดังชัดอยู่ในใจ 16 พิมพ์ตอบ เกิดปีเดียวกับวันที่คุณแต่งงานใหม่ โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลงกริชทรุดเข่าลงกับพื้นถนน โดยไม่รู้ตัวน้ำตาไหลทันที โดยไม่อายใคร เขาเป็นลูกผมใช่ไหม พิมพ์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าใช่ เด็กชายถอยหลังเล็กน้อยสับสนกับภาพชายแปลกหน้าที่ร้องไห้ต่อหน้า แม่ครับเขาเป็นพ่อผมเหรอ พิมพ์ดึงลูกเข้ามากอด เขาเป็นคนที่ให้กำเนิดลูกแต่แม่เป็นคนเลี้ยง คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่หนักหนาจนกริชแทบหายใจไม่ออก เขานึกย้อนกลับไปเมื่อ 16 ปีก่อนวันที่เขาเลือกความสำเร็จเลือกธุรกิจเลือกครอบครัวใหม่ และเชื่อคำพูดที่ว่าเด็กไม่ใช่ของเขา โดยไม่เคยตรวจสอบไม่เคยกลับมาถาม คุณรู้ไหมผมคิดว่าคุณทิ้งผมไป เขาพูดทั้งน้ำตา พิมพ์หัวเราะเบาๆปนเศร้า ไม่ค่ะคุณเป็นคนไปเอง เธอเล่าอย่างสงบว่าเธอพยายามติดต่อเขาหลายครั้งแต่ทุกสายถูกตัดทุกจดหมายถูกตีกลับก่อนที่อุบัติเหตุจะพรากขาของเธอไปและพรากโอกาสสุดท้ายในการวิ่งตามเขาไปด้วย ฉันไม่ต้องการเงิน พิมพ์พูด ฉันแค่ต้องการให้ลูกไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้ง กริดมองเด็กชายที่ยืนกอดหนังสือเรียนเก่าๆ รองเท้าผ้าใบขาดๆ และหัวใจของเขาก็แตกเป็นเสี่ยงๆ ผมผิดเอง เขาพูดซ้ำๆ ผมผิด พิมพ์มองเขานิ่ง คำขอโทษไม่สามารถย้อนเวลาได้แต่คุณยังเลือกได้ว่าจะทำยังไงต่อจากนี้ เสียงรถเสียงผู้คนยังคงดังรอบตัว แต่สำหรับกริดโลกทั้งใบเหลือเพียงถนนเส้นนี้ผู้หญิงคนหนึ่ง และลูกชายที่เขาไม่เคยได้อุ้มแม้แต่ครั้งเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องช็อกของข่าว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความจริง ที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล กริดนั่งอยู่ริมฟุตปาทตรงนั้นอยู่นานเท่าไหร่เขาไม่รู้ผู้คนเดินผ่านไปมาบางคนหันมองด้วยความสงสัยบางคนจำหน้าเขาได้จากข่าว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ภาพมหาเศรษฐี ที่เคยยืนอยู่บนเวทีหรูวันนี้ กลับนั่งคุกเข่าข้างรถเข็นเก่าๆน้ำตาไหลไม่หยุดมันคือภาพที่ไม่มีใครคาดคิด พิมพ์เป็นคนแรกที่ลุกขึ้นทำลายความเงียบเธอค่อยๆเข็นรถถอยหลังเล็กน้อย เหมือนต้องการตั้งระยะ คุณลุกขึ้นเถอะคนมองกันเยอะแล้ว กริดพยายามยืนแต่ขาเขาอ่อนแรงเขาต้องจับขอบรถเข็นของเธอไว้แน่น ขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ พิมพ์ไม่ได้ตอบเธอเพียงหันไปมองลูก ต้นกล้าเก็บของเราจะกลับบ้าน เด็กชายพยักหน้าเงียบๆเขาไม่พูดอะไร แต่สายตาที่มองกริดนั้น เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ กริดรีบพูดขึ้น ขอผมไปด้วยได้ไหมแค่คุยกันผมอยากรู้ทุกอย่าง พิมพ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจยาว ถ้าคุณอยากรู้ก็ต้องยอมฟังในสิ่งที่คุณอาจไม่อยากฟัง บ้านเช่าที่พิมพ์อยู่เป็นห้องแถวเก่าๆหลังตลาดทางเดินแคบกลิ่น กับข้าวลอยคลุ้งเสียงทีวีจากห้องข้างๆดังแทรกเป็นระยะกริดต้องก้มศีรษะเล็กน้อยตอนก้าวเข้าไปภาพนี้ ต่างจากคฤหาสน์ของเขาราวฟ้ากับดิน พิมพ์จัดแจงให้ลูกนั่งทำการบ้านต่อก่อนหันมาพูดกับกริดคุณนั่งตรงเก้าอี้ไม้ตัวนั้น เขานั่งลงอย่างว่าง่ายมือยังสั่นไม่หาย คุณจำวันสุดท้ายที่เราเจอกันได้ไหม พิมพ์ถามน้ำเสียงราบเรียบ กริดหลับตาภาพวันนั้นชัดเจนเขาจำได้ว่า เธอร้องให้เขาจำได้ว่าเขาพูดคำโหดร้ายออกไป เพราะเชื่อคำคนอื่นมากกว่าคนที่อยู่ตรงหน้า ผมจำได้ หลังจากคุณไปฉันท้องได้3 เดือน พิมพ์พูดช้าๆ ฉันพยายามติดต่อคุณโทรไปทุกเบอร์ แต่เลขาของคุณบอกว่าคุณไม่ต้องการรับสาย กริดหน้าซีด ผมไม่เคยรู้ คุณไม่รู้เพราะคุณไม่เคยอยากรู้ เธอพูดตรงๆไม่ได้ตะโกนแต่ทุกคำหนักหน่วง ฉันเขียนจดหมายส่งไปที่บริษัทถูกตีกลับทุกฉบับ ต้นกล้าเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยฟังเงียบๆแม้ จะไม่เข้าใจทุกอย่างแต่เขารับรู้ถึงบรรยากาศตึงเครียด วันหนึ่งฉันถูกรถชน พิมพ์หยุดเล็กน้อยเหมือนต้องรวบรวมแรงใจ ฉันอุ้มท้องลูกอยู่รถคันนั้นหนีไปฉันรอดแต่ขาข้างนี้ หมอบอกว่าต้องตัด กริดรู้สึกเหมือนมีมือบีบหัวใจเขาแน่นแล้วลูก ลูกปลอดภัย พิมพ์ยิ้มบางๆ นั่นคือเหตุผลที่ฉันยังมีแรงอยู่ต่อ เธอเล่าต่อถึงคืนที่ต้องนอนโรงพยาบาลคนเดียวไม่มีญาติไม่มีสามีไม่มีเงินพอ จะจ่ายค่ารักษาต้องย้ายออกจากห้องเช่าต้องอุ้มท้อง พร้อมรถเข็นไปสมัครงานแต่ไม่มีใครรับ เขาถามฉันว่าจะทำงานยังไงในสภาพนี้ พิมพ์หัวเราะแผ่ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน กริดก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนพื้นไม้เก่าๆ ผมไม่เคยรู้ว่าคุณลำบากขนาดนี้ เพราะคุณไม่เคยมองกลับมา พิมพ์ตอบทันที เธอเล่าว่าเมื่อคลอดต้นกล้าเธอทำงานทุกอย่างที่ทำได้ซ่อมผ้าขายของเล็กๆ น้อยๆ หน้าบ้านรับเย็บเสื้อผ้าให้คนในชุมชนบางคืนต้องอดข้าว แต่ไม่เคยให้ลูกอด ฉันสัญญากับตัวเองว่าต่อให้โลกใจร้ายแค่ไหนลูกจะไม่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ากริดหันไปมองเด็กชายอีกครั้งต้นกล้ากำลังขีดเขียนการบ้านอย่างตั้งใจเหมือนไม่อยากรบกวนผู้ใหญ่ แต่ในแววตานั้นมีความเป็นผู้ใหญ่เกินวัย แล้วทำไมไม่เคยบอกเขาเรื่องผมกริดถามเสียงแผ่ว พิมพ์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ฉันไม่อยากให้เขาเติบโตมากับความคาดหวังจากคนที่อาจไม่ต้องการเขา ประโยคนั้นทำให้กริดสะอึกเขาไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะมันคือความจริง ผมอยากชดเชย เขาพูดเร็วๆ เงินการรักษาการเรียนของลูกทุกอย่าง พิมพ์ส่ายหน้า ฉันไม่ได้เรียกคุณมาเพื่อขออะไร งั้นเพื่ออะไร เขาถาม เพื่อให้คุณรู้ความจริง เธอตอบ และให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะเป็นพ่อแบบไหนต่อจากนี้ ต้นกล้าเงยหน้าขึ้นมองกริดตรงๆเป็นครั้งแรก ลุง คุณจะหายไปอีกไหม คำถามนั้นทำให้กริดพูดไม่ออกเขาลุกขึ้นเดินเข้าไปคุกเข่า ตรงหน้าลูกชายระดับสายตาเท่ากัน ผมไม่สัญญาอะไรที่ผมทำไม่ได้แต่ผมสัญญาว่า ผมจะไม่หนีความจริงอีก ต้นกล้ามองเขานานก่อนพยักหน้าเบาๆ คืนนั้นกริดออกจากบ้านเช่าด้วยหัวใจหนักอึ้งแต่ไม่ว่างเปล่าเหมือนก่อนเขารู้แล้วว่า16 ปีที่ผ่านมานั้น ไม่ใช่แค่เวลาที่สูญหาย แต่คือบาดแผลที่เขาทิ้งไว้ให้คนอื่นแบกรับ บนรถเขานั่งนิ่งมองไฟถนนผ่านกระจกน้ำตาไหลเงียบๆอีกครั้ง เพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของความจริงที่เจ็บปวดกว่านี้ และการชดใช้ที่ไม่อาจใช้เงินแก้ได้ทั้งหมด กริดกลับถึงบ้านในคืนนั้นด้วยสภาพที่ต่างจากทุกวันที่ผ่านมาบ้านหลังใหญ่เงียบผิดปกติเสียงฝีเท้า ของเขาสะท้อนอยู่ในโถงกว้างราวกับเตือนว่า ความหรูหราที่เขาครอบครองไม่อาจกลบเสียงของความจริงที่เพิ่งได้ยินมาเขาถอดสูทวางไว้บนเก้าอี้ไม่สนใจ จะอาบน้ำไม่สนใจโทรศัพท์ที่สั่นไม่หยุด ในหัวเขามีแต่ภาพของพิมพ์บนรถเข็น และเด็กชายที่ก้มหน้าทำการบ้านอย่างตั้งใจ เขานั่งลงบนโซฟามือปิดหน้าน้ำตาไหลออกมาอย่างควบคุม ไม่ได้ครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาร้องไห้ โดยไม่มีข้ออ้างไม่มีเหตุผลทางธุรกิจ ไม่มีใครเห็นนอกจากตัวเอง โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ ทำให้เขาชะงักภรรยาคนปัจจุบันของเขา นิชา คุณอยู่ไหน เสียงเธอเย็นแต่แฝงความกังวล นักข่าวโทรมาทั้งวันบอกว่า มีคนเห็นคุณร้องไห้กลางถนนกับผู้หญิงพิการคนหนึ่ง กริดหลับตาผมกลับบ้านแล้ว งั้นเราคุยกันเดี๋ยวนี้ เธอพูดทันที ฉันไม่ชอบข่าวลือแบบนี้ ไม่กี่นาทีต่อมานิชาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นเธอยังคงสวยสง่า แต่น้ำเสียงแข็งกร้าว เกิดอะไรขึ้น กริดเงยหน้าขึ้นมองเธอ เขาไม่เคยรู้สึกลังเลเท่านี้มาก่อน แต่เขารู้ว่าไม่มีทางหนี ผมเจอพิมพ์ ชื่อที่หลุดออกมาทำให้นิชอชะงักไปเล็กน้อย อดีตภรรยาคุณน่าเหรอ ใช่เขาตอบ และผมก็เจอลูกชายของผม ความเงียบเข้าปกคลุมห้องนิชามองเขาเหมือนพยายามแยกแยะว่า เขาพูดจริงหรือพูดเล่นคุณหมายความว่ายังไงลูกชายคุณ กริดพูดทุกอย่างออกไปช้าๆ แต่ครบถ้วนตั้งแต่วันที่เขาจากไปวันที่พิมพ์ท้องอุบัติเหตุรถเข็นและ16 ปีที่ผู้หญิงคนนั้นเลี้ยงลูกเพียงลำพัง เมื่อเขาพูดจบนิชานั่งนิ่งใบหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้ เพราะผมไม่เคยรู้เหมือนกัน กริดตอบแต่ในใจเขารู้ดีว่านั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัว นิชาลุกขึ้นเดินไปมา คุณรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไรชื่อเสียงครอบครัวหุ้นบริษัท มันหมายถึงชีวิตคน3ชีวิต กริดขัดขึ้นครั้งแรกน้ำเสียงสั่น แต่หนักแน่น ไม่ใช่ตัวเลข นิชาหยุดเดินมองเขาด้วยสายตาไม่พอใจ คุณกำลังจะพาคนพวกนั้นเข้ามาในชีวิตเราเหรอ คำว่าคนพวกนั้นทำให้หัวใจเขาหนักอึ้ง พวกเขาไม่ใช่คนอื่นเขาเป็นลูกผม นิชาหัวเราะแห้งๆ คุณแน่ใจได้ยังไงเด็กคนนั้นอาจไม่ใช่ของคุณก็ได้ กริดรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า อย่าพูดแบบนั้น ฉันแค่พูดความจริง เธอสวนโลกนี้ไม่ได้สวยงามเหมือนในละคร กริดยืนขึ้น ถ้าโลกนี้โหดร้ายขนาดนั้น ผมก็ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของความโหดร้ายอีก คำพูดนั้นทำให้นิชานิ่งไปเธอมองเขาอย่างไม่คุ้นเคยเหมือนชายตรงหน้าไม่ใช่คนที่เธอแต่งงานด้วย คืนนั้นทั้งคู่แยกกันนอนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เช้าวันต่อมาข่าวเริ่มแพร่สะพัด ภาพชายคล้ายกริดนั่งร้องไห้ข้างหญิงพิการกับเด็กชายถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลบางคนสงสารบางคน ตั้งคำถามบางคนขุดอดีตของพิมพ์ขึ้นมาโดยไม่รู้ความจริง นักข่าวเริ่มปักหลักหน้าบ้านเช่ากริดรีบไปหาพิมพ์ทันที ผมขอโทษ เขาพูดทันทีที่เห็นเธอ ผมไม่คิดว่ามันจะลามเร็วขนาดนี้ พิมพ์มองข่าวในโทรศัพท์สีหน้าเหนื่อยล้า ฉันชินแล้ว ต้นกล้านั่งเงียบกับหนังสือแน่นกว่าเดิม ผมจะจัดการให้กริดพูด ผมจะกันสื่อออกไป พิมพ์ส่ายหน้ากันไม่ได้หรอก ความจริงมันเดินเอง คำพูดนั้นทำให้เขานิ่งไป ในวันเดียวกันแม่ของกริดโทรมาเสียงเธอสั่น เรื่องเด็กคนนั้นจริงไหม กริดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ จริงครับแม่ ปลายสายเงียบงันก่อนเสียงถอนหายใจยาว งั้นแม่คงต้องขอโทษเขา คำพูดนั้นทำให้กริดน้ำตาซึมเพราะอย่างน้อย ความจริงกำลังเปลี่ยนใจใครบางคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยอมรับง่ายๆ นิชาจัดงานเลี้ยงเล็กๆ เชิญเพื่อนสนิทและนักธุรกิจใกล้ชิด เพื่อรักษาภาพลักษณ์ เธอพูดถึงข่าวว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด และบอกเป็นในว่าอดีตภรรยาของกฤษต้องการเงิน คำพูดนั้นไปถึงหูพิมพ์ในไม่กี่ชั่วโมง ฉันไม่เคยต้องการเงินเขา พิมพ์พูดกับกฤษน้ำเสียงนิ่งแต่เจ็บ แต่ถ้าเขายังอยู่ในโลกนั้น เขาจะปกป้องลูกเราได้จริงไหม คำถามนั้นแทงลึกกว่าที่เขาคิด คืนนั้นกฤษนั่งอยู่ในรถมองไฟเมืองที่เขาเคยรักเขารู้แล้วว่าการเป็นพ่อไม่ได้เริ่มจากการโอนเงิน แต่เริ่มจากการยืนข้างลูกแม้ จะต้องแลกด้วยสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต เขาหยิบโทรศัพท์โทรหานิชา เป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้น ผมต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ปลายสายเงียบไปก่อนเธอพูดเบาๆ แล้วฉันละ่ะ กฤษหลับตา ผมขอโทษ สายตัดไปพร้อมกับการตัดสินใจ ที่ไม่มีวันย้อนกลับ ขณะที่พิมพ์กอดลูกชายอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ เธอไม่รู้ว่าพายุใหญ่กำลังใกล้เข้ามา และกฤษเองก็รู้ดีว่าการยอมรับความจริงครั้งนี้ จะพาเขาไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด แต่ก็อาจเป็นการได้หัวใจของลูกชายกลับมา เป็นครั้งแรกในชีวิต รุ่งเช้าหลังจากคืนนั้นเมืองทั้งเมืองเหมือนตื่นขึ้นมาพร้อมข่าวเดียวกันชื่อของกฤษถูกพาดหัวอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะมหาเศรษฐี ผู้ประสบความสำเร็จ แต่เป็นชายผู้มีอดีตที่ถูกซ่อนภาพถ่ายจากมือถือหลายมุมถูกตัดต่อบางภาพทำให้เขาดูเหมือนฮีโร่บางภาพกลับทำให้เขาดูเหมือนคนทรยศทุกความเห็นตีกันไม่หยุดเหมือนคนทั้งประเทศกำลังแย่งกันตัดสินชีวิตของใคร บางคน กฤษยืนมองหน้าจอโทรศัพท์อย่างนิ่งงัน เขาไม่ตอบโต้ไม่แถลงข่าวเขาเลือกขับรถไปยังบ้านเช่าหลังเดิมอีกครั้งพร้อมถุงข้าวของจำเป็นไม่ใช่เพื่อแสดงตัวแต่เพื่ออยู่ พิมพ์เปิดประตูให้สีหน้าเธอเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด คุณไม่ควรมาที่นี่ตอนนี้ ผมรู้กฤษตอบ แต่ผมไม่อยากให้คุณกับลูกเผชิญเรื่องนี้ตามลำพัง ต้นกล้ามองเขานิ่งดวงตาเด็กชายเริ่มแข็งขึ้นเหมือนกำลังเรียนรู้เร็วเกินวัยว่าโลกนี้โหดร้ายอย่างไร ไม่กี่ชั่วโมงต่อมานักข่าวก็โผล่มาอีกครั้งเสียงเรียกเสียงแฟลชเสียงถามที่ไม่สนใจคำตอบกฤษเดินออกไปยืนด้านหน้ายกมือขึ้นขอความเงียบ เด็กคนนี้ยังเรียนหนังสือ เขาพูดเสียงเรียบ เขาไม่ใช่ข่าว พิมพ์ยืนอยู่ข้างหลังรถเข็นกำมือแน่นเธอไม่เคยขอให้ใครมาปกป้อง แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจเธอสั่นเล็กน้อย วันถัดมาโรงเรียนของต้นกล้าโทรมาครูแจ้งว่าเด็กถูกเพื่อนล้อถูกถามซ้ำๆว่า พ่อเธอคือเศรษฐีจริงไหม พิมพ์ฟังแล้วน้ำตาคลอเธอไม่รู้จะอธิบายกับลูกอย่างไร โดยไม่ทำให้เขาเจ็บ กฤษได้ยินเรื่องนี้เขานั่งนิ่งอยู่นานก่อนตัดสินใจ ผมจะย้ายเขาไปโรงเรียนใหม่ พิมพ์ส่ายหน้าหนีไม่ใช่คำตอบเด็กไม่ได้ผิด กฤษพยักหน้าเขารู้ว่าพิมพ์พูดถูกแต่หัวใจพ่อที่เพิ่งเริ่มทำงานทำให้เขาอยากปกป้องลูกจากทุกอย่าง ในขณะเดียวกันนิชานั่งอยู่ในห้องประชุมกับทีมกฎหมายสีหน้าเคร่งเครียด ถ้าเขายอมรับเด็กคนนั้นอย่างเป็นทางการทรัพย์สินจะถูกแบ่งชื่อเสียงเราจะเสียหาย ทนายพูดเบาๆ ทางเดียวคือพิสูจน์ว่าเด็กไม่ใช่ลูกเขา คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเย็นเยือกนิชา นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าทำ เมื่อข่าวเรื่องการตรวจ DNA หลุดออกมาสังคมเดือดทันทีบางคนเห็นด้วยบางคนกล่าวหาว่ากริดกำลังซ้ำเติมผู้หญิงพิการและเด็ก พิมพ์อ่านข่าวแล้วเงียบไปเธอปิดโทรศัพท์วางลงบนโต๊ะไม้เก่าๆ ถ้าคุณจะตรวจก็ตรวจ เธอพูดกับกริดฉันไม่กลัวความจริง กริดรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ เขาไม่เคยสงสัยแต่การตรวจครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อเขาเป็นเพื่อหยุดเสียงรอบข้าง วันตรวจมาถึงห้องตรวจเงียบสงบต้นกล้านั่งตัวตรงแม้ จะดูตื่นเต้นแต่ไม่ร้องให้เขาหันไปมองกริด ถ้าผลออกมาไม่ใช่คุณจะยังมาหาผมไหม คำถามนั้นทำให้กริดน้ำตาซึม ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงผมจะอยู่ ผลตรวจออกมาในสัปดาห์ถัดมาตรงไปตรงมา ไม่มีพื้นที่ให้ตีความเด็กชายคนนั้น คือลูกของกริดอย่างสมบูรณ์ ข่าวนี้แพร่กระจายเร็วกว่าไฟลามทุ่งเสียงสังคมเปลี่ยนทิศทันที จากความสงสัย เป็นความโกรธแทนแม่ลูกที่ถูกทอดทิ้ง 16 ปี นิชาปิดข่าวปาหนังสือพิมพ์ลงพื้น เขากำลังทำลายฉัน ไม่กี่วันต่อมาเธอเรียกกริดไปคุย คุณต้องเลือกระหว่างฉันกับเด็กคนนั้น กริดมองเธออย่างสงบ ผมไม่ควรถูกบังคับให้เลือกระหว่างความถูกต้องกับความสบาย นิชาหัวเราะเย็น งั้นเราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก การหย่าร้างกลายเป็นข่าวใหญ่อีกระลอก แต่ครั้งนี้กริดไม่หลบเขาเซ็นเอกสาร ด้วยมือที่มั่นคงเขารู้ว่ากำลังเสียอะไรไป และรู้ว่ากำลังได้อะไรกลับมา พิมพ์พยายามใช้ชีวิตตามเดิม แต่คนในชุมชนเริ่มมองเธอด้วยสายตาเปลี่ยนไปบางคนเห็นใจบางคนอิจฉาบางคนพูดลับหลังว่าเธอโชคดีที่อดีตสามีกลับมาเป็นมหาเศรษฐี คืนหนึ่งพิมพ์พูดกับกริดเบาๆ ฉันกลัว กลัวอะไร เขาถาม กลัวว่าลูกจะถูกดึงเข้าไปในโลกที่ไม่ใช่ของเขา กริดนั่งลงข้างรถเข็น ผมจะไม่ให้เขาหลงทางเหมือนผม ต้นกล้าได้ยินทุกคำเขานั่งเงียบ แต่ในใจเริ่มเกิดความหวังบางอย่างเขาไม่รู้ว่าพ่อที่เพิ่งรู้จักจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่เขารู้ว่าอย่างน้อยตอนนี้ เขาไม่ถูกปฏิเสธอีกแล้ว คืนวันนั้นฝนตกปรอยๆกริดนั่งอยู่หน้าบ้านเช่ามองถนนเปียกชื้น เขาเสียทั้งชื่อเสียงครอบครัวเดิม และความสงบแต่หัวใจเขากลับหนักแน่นอย่างที่ไม่เคยเป็น เพราะเขาเริ่มเข้าใจว่า การเป็นพ่อไม่ใช่การมาถึงในวันที่พร้อม แต่คือการไม่จากไปอีก แม้วันที่ยากที่สุดกำลังจะมาถึง หลังข่าวผลตรวจยืนยันความเป็นพ่อแพร่สะพัดชีวิตของทั้งสามคน ก็ไม่อาจกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกบ้านเช่าเล็กๆ ที่เคยเงียบสงบกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนไม่เว้นวันบางคนมาด้วยความเห็นใจบางคน มาด้วยความอยากรู้อยากเห็นบางคนหวังจะถ่ายรูปไปขายข่าวพิมพ์เริ่มปิดม่านตลอดทั้งวันเหมือนพยายามสร้างกำแพงบางๆป้องกันโลกภายนอกให้ลูก ต้นกล้าเริ่มเงียบลงเขากลับจากโรงเรียนด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าวางกระเป๋าแล้ว นั่งทำการบ้าน โดยไม่พูดอะไรพิมพ์มองลูกด้วยหัวใจที่เจ็บปวดเธอพยายามเข้มแข็งมาตลอด 16 ปี แต่ครั้งนี้ความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามา ลูกโอเคไหม เธอถามเบาๆ ต้นกล้าพยักหน้าแต่ไม่สบตา โอเคครับแม่ กริดรู้ดีว่านั่นไม่ใช่คำตอบจริงเขานั่งลงข้างเด็กชาย วันนี้มีใครพูดอะไรกับลูกหรือเปล่า ต้นกล้าลังเลก่อนตอบตรงๆ เพื่อนบางคนบอกว่าผมโชคดีมีพ่อรวยแต่บางคนบอกว่า ผมเป็นภาระที่ทำให้พ่อกับแม่ใหม่ต้องหย่ากัน คำพูดนั้นเหมือนมีดบาดใจทั้งพ่อ และแม่พิมพ์กำมือแน่นพยายามกลั้นน้ำตากริดสูดหายใจลึก ลูกไม่ใช่ภาระลูกคือเหตุผลที่พ่อควรรับผิดชอบตั้งนานแล้ว ต้นกล้าเงยหน้ามองเขาดวงตาแดงก่ำแล้วพ่อจะอยู่จริงไหมหรือแค่ชั่วคราว กริดนิ่งไปคำถามนี้ เขาได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจตัวเอง พ่อจะพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด ในขณะเดียวกันกระบวนการหย่าร้างกับนิชากำลังดำเนินไปอย่างตึงเครียดทีมกฎหมายทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันดุเดือดเรื่องทรัพย์สิน เรื่องหุ้นเรื่องภาพลักษณ์ถูกหยิบยกขึ้นมาทุกประเด็นนิชาปรากฏตัวต่อสื่อในฐานะผู้หญิงที่ถูกทรยศ น้ำตาเธอไหลต่อหน้ากล้องอย่างแนบเนียน แต่กริดไม่ตอบโต้ เขาไม่ออกมาด่ากลับไม่แก้ข่าวเขาเลือกใช้เวลาทุกเย็นมานั่งกินข้าวกับพิมพ์ และต้นกล้าแม้อาหารจะเป็นแค่ข้าวผัดง่ายๆ แต่สำหรับเขามันคือมื้อที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิต พิมพ์เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไม่สั่งไม่ออกคำสั่งไม่พยายามแก้ปัญหาด้วยเงินเสมอไปบางวันเขาล้างจานบางวันช่วยสอนการบ้านบางวันแค่นั่งฟังเธอบ่นเรื่องค่าไฟค่าเช่า คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ทุกวันพิมพ์พูด กริดยิ้มบาง ผมอยากเรียนรู้ชีวิตที่ผมไม่เคยอยู่ คืนหนึ่งหลังต้นกล้าเข้านอนพิมพ์ถามในสิ่งที่เธอเก็บไว้ในใจมานาน คุณเสียใจไหมที่เลือกทางนี้ กริดคิดอยู่นาน ผมเสียใจที่ไม่เลือกเร็วกว่านี้คำตอบนั้นทำให้พิมพ์นิ่งน้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เพราะความรักที่ยังหลงเหลือ แต่เพราะการยอมรับในที่สุด ไม่นานหลังจากนั้นกริดจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไม่ใช่ในห้องหรู แต่ในศูนย์ชุมชนเล็กๆ เขายืนต่อหน้าสื่อด้วยเสื้อเชิ้ตเรียบๆไม่มีสคริปต์ ผมไม่ได้ออกมาขอความเห็นใจ เขาพูด ผมออกมายอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ผมทอดทิ้งหน้าที่พ่อมา 16 ปี และไม่มีข้ออ้างใด คำพูดนั้นทำให้หลายคนเงียบลง จากนี้ไปผมจะจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยว และผู้พิการไม่ใช่เพื่อชดใช้ภาพลักษณ์ แต่เพื่อเตือนตัวเองว่าความสำเร็จไม่มีค่าหากมันเหยียบชีวิตคนอื่น เสียงแฟลชดังขึ้นอีกครั้งแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม นิชาดูการแถลงข่าวจากบ้านเธอปิดทีวีน้ำตาไหลด้วยความโกรธมากกว่าความเสียใจ เขากำลังชนะใจคน ในชุมชนพิมพ์เริ่มได้รับความช่วยเหลืออย่างจริงใจ เพื่อนบ้านนำของมาให้โรงเรียนเริ่มปกป้องต้นกล้ามากขึ้นเสียงซุบซิบเริ่มเบาลง แต่พิมพ์ยังไม่วางใจเธอรู้ว่ากระแสสังคมเปลี่ยนง่าย และโลกของกริดยังเต็มไปด้วยแรงกดดัน คืนหนึ่งเธอพูดกับเขา ถ้าวันหนึ่งทุกอย่างเงียบลงคุณจะยังอยู่ไหม กริดมองเธออย่างจริงจัง ผมไม่ได้อยู่เพราะเสียงเชียร์ผมอยู่เพราะนี่คือความรับผิดชอบ ต้นกล้านั่งฟังอยู่ใกล้ๆ เขาไม่พูดอะไร แต่ในใจเริ่มคลายปมที่รัดแน่นมานาน คืนวันนั้นเด็กชายเขียนเรียงความส่งครูหัวข้อคือฮีโร่ของฉัน เขาไม่ได้เขียนถึงพ่อไม่ได้เขียนถึงคนรวยเขาเขียนถึงแม่ที่ไม่เคยทิ้งเขาและเขียนประโยคสุดท้ายว่า ฮีโร่ไม่ใช่คนที่มาทันที แต่คือคนที่ไม่หนีไปอีก กริดอ่านแล้วน้ำตาไหลเขารู้ว่าแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังยากแต่หัวใจของลูกกำลังเปิดประตูให้เขาแล้วทีละนิด และนั่นอาจเป็นความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ที่เขาไม่อยากแลกกับอะไรอีกเลย ฤดูฝนผ่านไปอย่างช้าๆ พร้อมกับคดีหย่าร้างที่ใกล้บทสรุปชีวิตของทั้งสามคนเริ่มมีจังหวะใหม่แม้ จะยังไม่เรียบง่าย แต่ก็ไม่สั่นคลอนเหมือนก่อนกริดย้ายออกจากคอนโดหรูกลางเมืองเขาเลือกเช่าบ้านหลังเล็กใกล้โรงเรียนของต้นกล้าไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์แต่เพื่ออยู่ใกล้ลูกจริงๆทุกเช้าเขาขับรถไปส่งต้นกล้าเห็นเด็กชายโบกมือลงจากรถอย่างเขินอายเล็กน้อยก่อนวิ่งเข้าประตูโรงเรียนภาพนั้นกลายเป็นสิ่งที่กริดรอคอยมากที่สุดในแต่ละวัน พิมพ์ยังคงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเธอไม่ย้ายบ้านไม่รับข้อเสนอหรูหราเธออยากให้ลูกเติบโตบนพื้นดินที่เขาคุ้นเคยวันหนึ่งกริดเอาเอกสารมาวางบนโต๊ะ เป็นแผนการดูแลระยะยาวการศึกษาการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสมรรถภาพของพิมพ์ทุกอย่างเป็นระเบียบเหมือนธุรกิจพิมพ์อ่านเงียบๆแล้วเงยหน้าขึ้นฉันไม่อยากเป็นโครงการกริดพับเอกสารเก็บงั้นเราจะคุยกันแบบคนในครอบครัวคำว่าครอบครัวทำให้บรรยากาศเงียบไปครู่หนึ่งไม่ใช่คำที่พิมพ์คาดหวังจะได้ยินอีกแต่เธอไม่ปฏิเสธเธอแค่ขอเวลาวันที่ศาลอ่านคำพิพากษานิชามาในชุดเรียบหรูสีหน้าสงบแต่สายตาแข็งกร้าวการแบ่งทรัพย์สินสิ้นสุดลงด้วยข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายรับได้แต่ไม่มีรอยยิ้มไม่มีชัยชนะนิชาเดินผ่านกริด โดยไม่มองหน้าก่อนหยุดพูดเบาๆคุณเลือกทางยากเองกริดพยักหน้าแต่เป็นทางที่ผมควรเลือกตั้งนานแล้วหลังจากวันนั้นกระแสข่าวค่อยๆจางหายผู้คนหันไปสนใจเรื่องใหม่ชื่อของกริดไม่ถูกพูดถึงทุกวันเหมือนก่อนเขากลับไปทำงานแต่จำกัดเวลาเขาเริ่มมอบอำนาจให้ทีมมากขึ้นเพื่อกลับบ้านให้ทันมื้อเย็นต้นกล้าเริ่มหัวเราะมากขึ้นเขาชวนพ่อไปเตะบอลในสวนแม้กริดจะเตะไม่เก่งแต่เขาวิ่งตามอย่างตั้งใจเด็กชายล้มหัวเราะแล้วลุกขึ้นเองภาพนั้นทำให้พิมพ์มองจากรถเข็นด้วยหัวใจอุ่นขึ้นเธอเริ่มเชื่อว่าการมีพ่อไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่ไม่หายไปก็พอวันหนึ่งพิมพ์ต้องเข้ารับการผ่าตัดเล็กๆกริดนั่งรอหน้าห้องผ่าตัดหลายชั่วโมงต้นกล้านั่งกุมมือพ่อแน่นแม่จะไม่เป็นอะไรใช่ไหมกริดกลืนน้ำลายแม่เข้มแข็งกว่าเราทั้งคู่เมื่อพิมพ์ออกมาอย่างปลอดภัยกริดร้องไห้โดยไม่อายใครเขาเพิ่งเข้าใจว่าความกลัวเสียคนที่รักทำให้คนเราถ่อมตัวลงมากแค่ไหนหลังการฟื้นตัวพิมพ์เริ่มสอนงานออนไลน์เธอไม่อยากพึ่งพาเงินใครทั้งหมดเธออยากเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นว่าศักดิ์ศรียังสำคัญกริดสนับสนุนเงียบๆไม่เร่งไม่กดดันคืนหนึ่งทั้งสามคนนั่งกินข้าวด้วยกันต้นกล้าพูดขึ้นถ้าโตขึ้นผมอยากเป็นหมอครับพิมพ์ยิ้มทำไมล่ะผมอยากรักษาคนที่ไม่มีเงินเด็กชายหันไปมองพ่อเหมือนที่พ่อพยายามแก้ไขสิ่งที่เคยผิดคำพูดนั้นทำให้กริดนิ่งไปเขารู้ว่า ลูกไม่ได้ตัดสินเขาแต่กำลังเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขา หลายเดือนผ่านไปกฤตภาพิมพ์และต้นกล้าไปเดินถนนเส้นเดิมถนนที่เขาเคยทรุดร้องไห้ในวันแรกฝนไม่ตกรถไม่ติดผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างไม่สนใจเขาหยุดยืนตรงจุดนั้นสูดหายใจลึกตรงนี้แหละเขาพูดวันที่ผมได้ชีวิตใหม่พิมพ์มองถนนแล้วมองเขาชีวิตใหม่ไม่ได้ลบอดีตแต่มันทำให้เราไม่หนีอีกต้นกล้าจับมือพ่อกับแม่ไว้พร้อมกันเป็นครั้งแรกที่มือทั้งสามประสานกันอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีคำสัญญาใหญ่โต ไม่มีฉากดราม่า มีแค่ความตั้งใจเงียบๆที่จะอยู่ด้วยกันในวันธรรมดาค่ำวันนั้นกริชเขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีตเขาไม่ได้สาปแช่งไม่โทษเขาแค่เขียนว่าถ้าวันหนึ่งคุณคิดว่าความสำเร็จคือทุกอย่างจำไว้ว่า มีเด็กคนหนึ่งรอคุณอยู่โดยไม่รู้ตัวเขาพับจดหมายเก็บใส่ลิ้นชักแล้วปิดไฟ ในบ้านหลังเล็กเสียงลมหายใจของครอบครัวใหม่ ดังสม่ำเสมอไม่มีเสียงแฟลช ไม่มีพาดหัวข่าวมีเพียงความจริงที่เรียบง่าย และบางที ความร่ำรวยที่แท้จริง อาจไม่ใช่สิ่งที่เรามี แต่คือคนที่ยังอยู่ เมื่อเราเลือกไม่หนีอีกต่อไป